สวัสดีครับ สวัสดียามบรรยากาศยามเช้าๆนะครับผม ทีมงานก็มาจอดรอกันเติมน้ำมันครับ
ห้าพัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับจ่า
สวัสดีครับ
จ่าเมื่อไหร่จ่าจะลงรถครับ
เดี๋ยวก่อนครับ
แล้วเมื่อไหร่จะลงครับจ่า
จะได้ลง
ทำไมวันนี้จ่าทำไมไม่ล้างรถครับ จ่าเป็นยังไงครับ
เมื่อคืนหนักไหมครับ
ฮะ โอ้
หนักไปเมื่อคืน
จ่าทงเมื่อคืนนี้กลับถึงบ้านกี่ทุ่มครับ กลับถึงบ้านกี่ทุ่มครับจ่า
เพื่อทุ่มสี่ทุ่มสามทุ่ม
เอ็งไป ตต่อจากพี่เลยเหรอเมื่อคืน เออ
หัวหน้าหัวหน้าใหญ่บอกว่าเติมน้ำมันยังรอด้วย
ใคร
หัวหน้าใหญ่
ไอ้ตาน
ทีมงานไงหัวหน้าทีมไง
เอาหน้าทีม เติมน้ำมันยังไงเธอเก่งมาเนาะ ยังไม่ตื่นเลยพี่ทักทักแชททีมงานเราตื่นหรือยังอ่ะ
จะบอกยังยังยัง
เออแกบอกว่ายังเออ ฮะ เมื่อวานวันที่สอง
พูดเร็วกว่าเดือนเนี้ย โอ้ล้างบ้างนะจ๊ะโอเค
ถ้าแกพิมพ์อะไรมา เมื่อวานน่ะ
เช็ดเอาไม่ต้องล้าง
เนี่ยมันมีไอ้ผ้าล้างแล้วก็ผ้าซับใช่ไหม ต้องเจียวล้างกันเลย
เป็นบาท
ตอนเข้าไปใช่ไหม พวกเพลงอ่ะ เสาโลกเลย
มันมีเหล็กยันเฉย เหล็กยันข้างน่ะ เออนั่นแหละมันเลยแข็ง
แต่เกานอกเนอะนี่เนาะ
ของนอกเลย
ตัวมัน
ว้า ธรรมดาที่ไหนคนถีบ
ตัวเพลงโป๊กอ่ะ
ล้างมันก็ดูเงาเงาอยู่นี่ ฮะ ขยันล้างครับถ้าขยันล้างมันก็เงาแหละรถอะ บรรยากาศเก็บบรรยากาศยามเช้าครับของทีมงาน
ทีมงานเที่ยงคำ
ทีมงานนี้เพิ่มเพิ่มมายางเลย
ทีมงานสายหลอด
<laughs> ทีมงานนี้ขับเคลื่อนด้วยแอลกอฮอล์ครับ <laughs> น้ำมันรถไม่เท่าไรครับ
น้ำมันคนต้องมาก่อน
น้ำมันคนต้องมาก่อนฮะอ๋อ
โอ้ขาฟังไง
ไม่ออกอ่ะ ไม่มองเห็นเลยนะ ใครไปเขียนไปลึกแท้มันล้างออก
ไอ้มอสเลยเขียนว่าน่ะล้างล้างว่างนะ นี่ผ้าผ้าอยู่ฝั่งนี้เอาผ้ามาเช็ดพวกคราบพวกอะไรนะบอกหน่อยวะ เนี่ยผ้ามันอยู่ตรงที่ยกดำอ่ะ เออ ตรงมือยกดำอ่ะเอามาเช็ดคราบไปตรง ตรงมือเห็นไหมนะมันเป็นคราบอ่ะ ที่ล้างแล้ว ไม่ได้เช็ด
เละแล้ว
อะไรเละ
อ่า
ทำไม
ตัก
โอ้มันจะไปเละอะไรไม่เกี่ยวหรอก
แค่นี้เอง กินน้ำก็หายแล้ว
นี่ร้านเยอะแยะ ร้าน
นะ
นี่ร้านคือเลยต้องเปิดทั่วไป
พี่เอาเช็ดภายในเลยนั่น
ผมให้สิบบาท
ให้ไปทำอะไรสิบบาท
เฮ้ยได้ไม่จริงเลย
รอมอตาครับเริ่มมอตาอีกคันหนึ่ง ทีมงานนี้ก็ให้สี่คันครับ <laughs> วิ่งกับเจ้าสมลาย ใช่ไหม ก็ให้เราสี่คันวิ่งกับเจ้าสมลาย
เออจะไม่ได้ เยอะเกิน พอมันดูดิ เป็นตัว
อะไร
ไม่มีอีกครั้ง
โอ้มันขาดนานแล้ว ขาดหมดแล้วไหนไอ้นี่นะ ไอ้นี่ ไอ้นี่ตอนพี่ขับยังไม่หลุดเลย ไม่ใช่ของพี่หลุดฝั่งนู้น
ยีน็อตตัวเล็กเอง
น็อตมันหลุดนี่
บอน็อตเล็กเดียวซื้อ
เฮ้ยพี่ตะไคร้
ไปไหน ฮะ นี่นะ ไปวิ่งอยู่บ้านเราหอก โอ้มานี่มานี่ลงมา
อ่ะลงมาก่อน
ทีมงานก็ช่วยกัน ขัดขัดทูๆครับ ก็ลุยงานบ้านละหอกกันต่อนะครับผมลุยงานดิน เนี่ยไอ้มะ พี่บอกวิธีเวลาเช็ดรถอะเนี่ยเช็ดแบบเนี้ย เช็ดลึกยาวๆแบบเนี้ย เนี่ย เช็ดให้มันเงาๆครับ ต้องขยันเช็ด
มุกพอจะรถของมา
ฮะ
มีระดับ
นี่ เช็ดแล้วเนาะ เมื่อคืนเออมันไส้คนเออ
เปิด
มันไส้คน ไม่ชวนล้างรถเออ
อ่านู่นล้างอยู่
ฮะ
หน้าข้างพี่
มันล้างอยู่นะ มันล้างอะไรคราบเต็มอยู่นู่น
เกไม่ถูกเก
มันฉีดเฉยๆมั้ง
อ่าคนหน้าทีมนั่นอ้าวหน้าทีมเขาก็ฉีดมา
ฉีดเลยอ่ะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่อง dumptruck มะนาวซิ่งด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ มาแล้วหมอตาล